สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trader Pro นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง อยากเริ่มต้นเทรดควรทำยังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับ ศึกษาก่อนว่าตลาดนี้มันคืออะไร เราจะเทรดยังไงนะครับผม ต่อไปพอเรารู้ว่าเรามีเงินต้นทุนกี่บาท เราก็ต้องมานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่าเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไง จะเทรดไม้ละกี่บาท ต้องมาฝึกบริหารเงินพอร์ตให้เป็นก่อนนะครับผมด้วยงบเท่านี้เราควรลงไม้ละกี่บาทสำหรับผมก็คือ เราควรมีงบอย่างน้อยนะครับ หนึ่งพัน บาทในการเข้าตลาด Binary Option แล้วเราควรลงเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อันนั้นก็คือมากที่สุดของผมแล้วนะครับผม ก็เท่ากับเงิน ห้าสิบ บาท เทรดไม้ละ ห้าสิบ บาทนะครับผมสรุปถ้าเรามีงบ หนึ่งพัน บาท ต่อไปนะครับผม ถ้าเรายังไม่แน่ใจในการเทรดเทคนิคของเราก็แนะนำให้เทรด demo ก่อนนะครับผม ให้เราฝึก demo ให้เราฝึกในการเดินเงินก่อนนะครับผม และถ้าเราฝึก demo ไปเรื่อยๆ และถ้าเรามั่นใจจริงๆ แล้วเราค่อยไปเทรดในบัญชีจริงนะครับผม โดยการเติมเงินลงพอร์ต เช่นเราจะเติมเงิน หนึ่งพัน บาท เราก็กดไม้ละ ห้าสิบ บาทนะครับผม ทุกอย่างมันอยู่ที่การบริหารเงินของเรา เทคนิคมันสำคัญก็จริง แต่ว่าไม่สำคัญเท่าการบริหารเงินนะครับผม ขอบคุณครับ